โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าทางร้านเราเหมือนกันนะครับผม มาอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น MacBook Pro 13 นิ้วปี 2020 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ชิป M1 นะครับ เป็น CPU i5 2.2 GB นะครับ Ram 16 DDR4X แล้วก็ Storage อยู่ที่ 512 นะ ตัวนี้เป็นสเปคสั่งทำพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบชาร์จอยู่ประมาณ 200 202 รอบประมาณนี้นะครับ รอบชาร์จอยู่ประมาณ 200 รอบ 202 รอบ สถานะแบตปกตินะครับ ตัวเครื่องใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ ตำหนิเสียหายไม่มีนะ มีแค่รอยใช้งานนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดอังกฤษนะครับ Touch Bar Touch ID ปกติหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเครื่องก่อนแล้วกันนะ เป็นสี Space Gray นะครับ สีเทานะครับ เดี๋ยวมาดูตามขอบ มันจะมีรอยนิดนึงครับตรงนี้ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมนะ นี่ตรงนี้นิ้วโป้งผมเนี่ย เป็นรอยขีดขูดนิดนึงรอยใช้งานนะครับ นิดเดียว ไม่ได้เยอะมากนะครับ นอกนั้นก็ปกติเลย แต่ว่า body ตามมุมอะไรไม่มีบุบนะ เนี่ย ตามมุมสวยไม่มีบุบเลยนะครับ พอร์ต USB-C 4 ช่องนะครับ เนี่ย ตามขอบตามมุมสวยไม่มีบุบเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็สเปคดีนะครับ ตัวนี้ขายให้ราคาเบาๆนะครับ เอาไป 29,900 พอนะครับ 29,900 ประมาณนี้นะครับ ดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องกับที่ชาร์จนะครับ สภาพรวมๆผมตีให้ประมาณ 90% แล้วกันนะครับ แต่ว่าลำโพงจอคีย์บอร์ดทุกอย่างปกติหมด 29,900 แต่สเปคนี้คุ้ม ถ้าไปซื้อใหม่สเปคนี้ต่ำๆมี 50,000 แน่นอนครับ สั่งทำเพราะว่ามันเป็น Ram 16 แล้วก็ SSD 512 เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงโปรแกรมให้พร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ MacBook Pro 13 นิ้ว 2020 สเปคพิเศษนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลย ส่วนคีย์บอร์ดใครใช้แบบนี้ไม่ถนัดเรามีภาษาไทยติดให้นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ เพราะแป้นมันตรงกันอยู่แล้ว โอเคครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ MacBook Pro 13 นิ้ว 2020 สเปคสั่งทำ ขอบคุณมากครับ